ช่องพารวย
ครับ
เออพร้อมที่จะนั่น
ว่าไงครับอาจารย์
เออมันสามงวดซ้อนละเอาดูงวดที่สี่หน่อยไหม
ครับโอ้ของเอ่อ
เพราะหวยเรามันออกมาสามงวดซ้อนน่าจะทำอะไรให้
ตำลาว
ว่ามา
ลาวใช่ไหมครับผม
ครับครับเราไปลองลองดูเราวันงวดที่สี่มันจะเข้าไหม
ครับโอเคครับผม
อืม เอาเดี๋ยวเริ่มเลยนะคุณเจ้า
เอาเริ่มเลยครับเริ่มบันทึกแล้วครับผม
อืมพอดีไอ้ที่มันไอ้หวยลาวเนาะมันเข้ามาสามงวดซ้อนงวดที่แล้วก็คือว่า ไอ้ที่ว่าได้ไอ้สามตัวโต๊ดเนาะผมก็ได้ให้ไป
ครับ
ผมก็ได้ให้ไปไอ้ที่ แปดหนึ่งหกมันก็มันก็ออกกลับเป็นหกแปดหนึ่งเนาะก็ถือว่าถูกโต๊ดกันไปแล้วรอบสองมาก็ถือว่าอยู่ในภายในหกตัวนั่นแหละ
ครับ ครับ
ในหกที่ที่ให้ไปแล้วอยู่ในวงเล็บตัวนี้พวกนี้หมดเลยตอนสองมาก็ให้ไอ้ที่ว่ามันยังออกอยู่ก็คือว่าไอ้ที่ว่าห้าศูนย์หกเนาะ
ครับ
ที่ห้าเขาคูณหกก็ยิ่งเอาเขาเขาเขารู้ว่าทำไมต้องรู้ว่าคูณหกเพราะว่าเขาผมเคยบอกเขาว่าถ้าคูณมันจะมันจะคูณหกประตูมันจะเข้าปังปังไอ้ที่ว่าตอนก่อนเคยพูดมาแล้วนี่ก็เขาก็มาตามตามนั่นแหละว่าที่มันก็เลยออกไอ้ศูนย์ห้าเนาะเพราะว่าผมให้ไปห้าศูนย์หก
ครับ ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
คูณหกมันปังปังเลยนี่คืองวดที่สอง เราวันนี้งวดที่สามมานี่ที่ <laughs> งวดที่สามนี่มามันเกินเถื่อนไปแล้ว
ครับ
มันเกินเถื่อนไปเพราะให้เพราะให้ไอ้ ให้ไปสองไอ้ สองไอ้ไอ้นี่เนาะให้ไปสองไอ้สองสองสองศูนย์สองห้าสองแปดสองเก้าแล้ววงเล็บที่ว่าให้กับลูกศิษย์ก็ไปด้วยนะเออ
ครับ
วงเล็บไปบอกว่าโอ้โหสองแปดหน้าหน้าหน้าสนบอกว่าสองสองแปดหน้าสนที่คำที่ดีที่สุดเนาะ
ครับ ครับ
ที่มันได้มาแล้วเนาะวันในที่วันจันทร์ที่ออกมานี่แต่มันได้ออกมาแบบโอ้โหสองแปดหน้าสนอย่างนี้แล้ววงเล็บที่ว่าไม่รู้ปากเสียยังไงไปบอกว่าบนนะต้องบนนะครั้งครั้งที่เป็นเลขล่างแต่ว่ามันตอนนี้มันวิ่งขึ้นบนแล้วก็ถือว่าบอกว่าบนไม่ต้องไปใช้งบสูงอย่างนี้ไม่ต้องไปใช้งบมากมันเลยออกสองแปดนะ
ครับสอง ครับ ครับผม
ที่ผ่านมา
ครับ
เอาวันนี้ก็แล้วอยากให้เป็นเลขที่เหลือให้พิจารณากันหน่อย ให้เป็นเลขที่เหลือที่มันยังค้างยังไม่ออก อืมเอาวงเล็บสองไปพวกนี้วงคล้ายๆว่าสองไปก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่เริ่มสองศูนย์แล้วก็สองหนึ่งนะแล้วก็สองสี่นะเออ
ครับ
แล้วก็สองห้าก็ก็พอดูได้แล้วก็สองเจ็ดเพราะว่าสองแปดมันออกไปแล้วเราไม่ต้องไปเอ่ยเนาะ
ครับ
เออพูดเรื่องเลขที่ที่เหลือแล้วก็สองเก้านี่เผลอๆอาจจะเป็นตัวเด็ดในคืนนี้ด้วย
ครับผม
อืม แล้วก็เลขที่ยังค้างขออนุญาตพูดหน่อยเพราะว่าไอ้ไอ้หนึ่งหกนี่มันยังไม่ออกกับศูนย์หกเนาะ
ครับ
ที่ว่าผมวงเล็บให้สามตัวแล้วมันก็ออกมันออกสามตัวคูณคูณหกไปแล้ว เพราะว่าเลขที่หนึ่งหกกับศูนย์หกนี่ก็ตอนแรกก็ใส่แปดหนึ่งหกไปเนี่ยมันก็เข้าไปแล้วก็ว่าไอ้ที่ว่าแล้วก็มาไอ้ตอนที่ว่าไอ้
ครับ
ไอ้ห้าไอ้ศูนย์หกอย่างนี้มันก็มาออกไปห้าศูนย์ห้าไปแล้วนี่คือว่ามันยังเหลืออยู่ไอ้ที่หนึ่งหกกับศูนย์หกนี่มันยังไม่ออกก็ต้องคิดว่ามันยังค้างอยู่ยังไม่ออกก็เผื่อมันก็เป็นไปได้เผื่อมันมาเหมือนสองแปดเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่ว่าที่เหลือก็คือว่าเป็นเก้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดก็มาจากโยนเต๋าไอ้โยนโยนตรงนู้นแหละโยนที่ไปโยนที่ในโบสถ์นั่นที่มันติดแบงค์ยี่สิบอยู่นะกลัวมันจะมาวงเล็บเอาเอาหวยลาวซะก่อนอย่างนี้เออแล้วก็ไอ้แปดหกไม่ต้องไปพูดหรอกเพราะมันมันแย่งออกกันไปแล้วหน้าที่แปดแปดกับหกมันออกไปแล้วตอนที่อันนั้นที่ได้บอกกันนะมันแปดตัวนี้มันไปอยู่หลักร้อยแล้วอะไรพวกนี้หกมันก็ออกมาก็อยู่ก็อยู่หลักร้อยไปแล้วมันก็จบจบไปมานี้มันเหลือห้าหกนี่สมควรจะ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 ใช่อยู่
ครับ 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 ครับ
อืมนะแล้วถามว่าอาจารย์มีเบิ้ลบ้างไหมเออเบิ้ลงานเงื่อนเบิ้ลงานนี้ก็คงจะเป็นไอ้เก้าเก้ากับสองสองกับห้าห้าสมมุตินะหวยลาวแล้วให้ลูกศิษย์เขาพิจารณาด้วยเอาที่อาจารย์ให้ทีเด็ดลองลองวัดที่ว่าตัวไหนหน้าเด่นหน้าหน้าหน้าน่าจะไอ้ที่ออกดูดูดีดูสวย
เอา
งวดนี้สองเก้าก็น่าจะเป็นไปได้นะ
เอาอาจารย์อาจารย์บอกผมเป็น
สอง เก้า
บอกผมเป็นตัวตัวมานะครับ ผมจะจดตามนะครับ จะเขียนตามครับ
อืมที่ที่พูดไปอย่างนี้มันก็จบแล้วไม่ใช่แล้วคุณจ๋าก็ออกอย่างนี้ก็จบไปเลย
ครับผมผมจะเขียนตามครับ ผม ผมจะเขียนตาม
โอ้คุณน่าจะเขียนตามตอนที่มาที่ผมพูดไปแล้ว
เพราะว่าผมผมเดิน ผมเดินอยู่นะครับ ไม่ได้เขียน แต่ตอนนี้ผมนั่งแล้วนะครับ จะให้คู่ที่หนึ่ง
คุณน่าจะเริ่มต้นใหม่เลยจะมั้ง
ครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ
เออเพราะว่าคุณถ่ายออกไปแล้วแต่ในการพูดอย่างนี้คือว่าให้มันน่าจะจบกับคลิปเข้าไปแล้วนะละกะผมก็ให้ทีเด็ดแล้วอย่างนี้พอจะนั่นไหมไม่ต้องเขียนคุณจะเขียนยังไงก็ได้แต่ว่ามันอยู่ในวงเล็บตัวนั้นแล้วคุณก็เขียนแล้วออกต่อหรือยังไง
เอา เอาย้ำเลยครับย้ำผมจะเขียนตาม
เอาคุณจะเขียนก็
ย้ำคู่ที่หนึ่งครับผม
อืม
คู่ที่หนึ่ง
เออคู่ที่หนึ่งสองศูนย์
สองศูนย์ ช้าๆครับอาจารย์ สองศูนย์
สองสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองสี่
สองสี่
อ้าวสองห้า
สองห้า
เออสองเจ็ดเพราะสองแปดมันออกไปแล้วเราไม่เอา
ครับ สองเจ็ด
เออเผื่อมันเหลือแล้วก็สองเก้านี่อาจจะเป็นทีทีเด็ดนะ
สองเก้า
วงเล็บไว้หน่อย
วง
เออมันจะเป็นทีเด็ด
ขีดเส้นใต้คู่ไหนครับอาจารย์
อืม
ขีดเส้นใต้
เออเนี่ยสองเก้าเนี่ยใจเย็นโทรสองเก้ากับสองเจ็ดนี่แหละขีดเส้นใต้ให้เขาหน่อย
สองเก้ากับสองเจ็ดนะครับผม
เพราะมันออกสองแปดไปแล้วเพราะว่ามันยังไม่ได้ออกสองเก้ากับสองแปดที่ว่าสองแปดมันออกไปกับเลขไอ้นั่นแหละเลขไอ้ที่เอามาจากโบสถ์ใหญ่นั่นแหละที่โยที่เลขไอ้ที่น้ำขลังน้ำมนต์นั่นดิที่แปดสองไอ้คุณจ๋ามันก็เลยออกสองแปดถึงได้เอาวงตัวนั้นมาเป็นมันก็เลยออกไปงานนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
ที่พูดนี่มีแต่เลขค้างที่ยังไม่ออกนะเผื่อมันมางานนี้จะได้พากัน
ครับ ไม่ได้โยนใช่ไหมครับอาจารย์ ไม่ได้โยนใช่ไหมนี่
ยังยังยังไม่ได้โยนเพราะว่ายังมันยังออกอยู่นี่
โอ้ยังออกอยู่เนาะ
มันยังออกยังไม่จบอยู่ในเลขมันยังแม่นอยู่ยังออกอยู่เพราะมันออกมาสามงวดตอนนี้งวดที่สี่ให้ลูกศิษย์พิจารณา
ครับผม
อืมเอาละบัดนี้กันที่ยังไม่ออกก็คือหนึ่งหกนะ หนึ่งหกก็เอามาจากที่ตัวออกไปแล้วล่ะแต่มันยังไม่ออกตัวนี้
หนึ่ง เอาอีกใช่ไหมครับหนึ่งหก
เออก็ไม่ใช่กับพูดคุณจะเขียนไม่ใช่เหรอ
ครับหนึ่งหกใช่ไหมครับ
เออแล้วก็ศูนย์หก
หนึ่งหกหนึ่งหก
เออเออนี่ก็ไอ้ตัวนี้ก็เอามาสมัยก่อนแต่ที่มันเริ่มต้นมันออกไอ้ที่สามตัวสามสามตัวโต๊ดเลยคุณจ๋าใส่แปดหนึ่งนะเดมันออกหกหกแปดหนึ่งไงเดคุณจ๋า
ครับ ครับผม หนึ่งหกแล้ว
แล้วก็ห้าตัวนี้ไอ้แล้วก็มีอีกศูนย์หกนี่มันก็คือมันออกคือมันออกไอ้ไอ้ศูนย์ศูนย์ห้าใช่ไหมแต่เราให้ไปไอ้ห้าศูนย์หกมันก็ออกถูกหกกับหกกับประตูน่ะนะที่ลูกผมก็บอกลูกศิษย์ไปแล้วว่าน่าเล่นตัวนี้เขาก็เล่นไปเขาก็ถูกไป
ครับ ครับผม
อืมนั่นก็เหลืออยู่สองตัวยังไม่ออกคือศูนย์หก
ศูนย์หกเนาะ
แล้วมันได้เก้าเจ็ดเอามาจากไอ้นั่นเด้อแบงค์แบงค์ยี่สิบน่ะไอ้แบงค์ยี่สิบเลขท้ายแบงค์ยี่สิบเก้าเจ็ดเลขโบสถ์ อืมแล้วก็เหลือห้าหกเนาะห้าหกนี่แปดหกเราไม่เอามันออกไปแล้วแปดหกไอ้ที่ว่ามันออกอะไรที่หกไอ้ที่มันออกหกอะไรที่โอ้ยรางวัลที่หนึ่งนะก็ไม่เอามายุ่ง ที่มันออกออกไอ้ที่เลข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 ไทยแล้ว ไอ้เลขเลขว่าเราก็เอายังเอายังมันก็เหลือก็ไม่ต้องเป็นไรไม่ต้องไปเอาหรอกแปดมันไปแล้วหกมันไปแล้วมันออกไปแล้วนะ
ครับ ครับ
ที่มันออกอะไรหกอะไรที่มันพูดหรือที่มันออกอะไรข้างบนที่ผ่านมาไม่ต้องไปพูดถึงหรอกเราเอาพูดก็เหลืออยู่ห้าหกนี่แหละ
ห้าหกอีกตัวนะครับ
เออครับครับนี่มันคือเลขมันยังไม่ออกแล้วก็ถอยมาให้ดูให้ลูกศิษย์เขาดูเขาต้องการอยากดูเอาเลขไอ้ที่เอาเลขเบิ้ลก่อนเนาะเนี่ยเบิ้ลตัวนี้มันมือมือท้ายนี่มันจะได้ฝันมาแล้วมันจะกลัวมันจะเป็นเลขใหม่แต่ว่ากลัวมันเบิ้ลห้าห้าเก้าเก้าสองสอง
ครับ ห้าห้า
อืมเลขลาวนะคุณจ๋าเลขลาวนะ
ครับ เก้าเก้า
อืม อืม
สองสอง
แล้วก็ เออแล้วก็เก้าห้าเด้อเก้าห้าตกไว้หน่อย
สองสอง
เก้าห้าอืม
เก้าห้า
เออแล้วก็ไอ้ที่บอกว่าต้องการดูดูเด่นน่าจะการระบาดหรือว่าคุณว่าอะไรที่ว่ามีเด่นนะให้ให้อะไรก็คือสองเก้ากับห้าเก้า ตัวนี้น่าสนใจลองมาก็ให้เป็น ไอ้สองเจ็ดหน่อย
ครับสอง
เพราะพลังของเขาแรงเหลือเกิน
ตัวนี้ขีดเส้นใต้สองเก้าห้าเก้านะครับ
ขีดเส้นใต้สองเก้ากับห้าเก้าคุณจ๋า
ห้า
อืม
ห้าเก้า
เออ แล้วละกายพวกเบิ้ลเนี่ยอยากจะขีดเส้นใต้แต่เขาชอบบ้างไหมตัวเบิ้ลนะ
เบิ้ลตัวไหนจะให้ขีดเส้นใต้ตัวไหนครับ
อยากให้ขีดเส้นใต้ มันพอกันห้าห้าเก้าเก้าสองสองพอกันนะคุณจ๋า
เอา
<laughs> ขีดเล่นๆในเขาหน่อยเผื่อเขาชอบเบิ้ลมันก็มีภายในสามตัวนี้หวยเราคืนนี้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 
เบิ้ล ครับผม ครับคืนนี้
รวยรวยเฮงเฮงกันอยู่แล้วนะเอาละที่สิ่งที่ดีเออทำไมต้องให้ตามสองศูนย์รู้ไหมกลัวมันจะมาศูนย์มันแย่งออกศูนย์มันออกไปแล้ว ศูนย์มันออกไปแล้วที่ห้าศูนย์แล้วก็เลยสองมันมาออกมาแล้วมันมาออกสองแปดงวดเมื่อกี้นี่เห็นไหมที่เขาพากันรวยก็เหลืออยู่สองศูนย์ก็เลยอยากตกไว้
ครับ
อืมแล้วก็ไอ้เลขที่โยนกับสองหนึ่งก็มาจากมาจากที่ไอ้ไอ้ลูกไฮโลมันเอียงเอียงเด้ มันมันเอียงเอียงมันไม่ชัดเท่าที่ควรในสองหนึ่งก็เลยต้องเอามาไว้เป็นหวยลาวเผื่อเขาเสด็จมา
ครับ
<laughs> เนาะแล้วก็เก้าเจ็ดอย่างนี้ก็เอามาจากไหนก็เอามาจากไอ้ที่ว่าเราไปโบสถ์นั่นแหละของศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ในในในแบงค์ยี่สิบแบงค์ท้ายแบงค์ยี่สิบนั่นมันเป็นไอ้มันเป็นสองเก้าเจ็ดแต่เราเอาแค่เลขท้ายมาเล่นเป็นหวยลาวไปดีกว่า
อาอาจารย์เอาเอาเพิ่มอีกเก้าเกตใช่ไหมครับ
มันเก้าเจ็ดมันมีอยู่แล้วด้วยคุณจ๋าไม่ได้เพิ่มก็คือพูดพูดไล่เรื่องที่ว่าเลขมันยังไม่ออกมาจากไปไปเอามาจากนั่นจากนี่มามันเป็นคุณค่าที่ว่าเลขพลังมันจะตลอกันนะ
อืม อยู่นี่เอาฟังอาจารย์ผมผม
ไม่ต้องเพิ่มพอแล้วคือเราเราเราอ้างสรรพคุณเลขมันน่าจะมาคืนนี้นี่
อาจารย์ ครับอาจารย์
มันน่า
ผมผมจะทวนตัวเลขให้อาจารย์ฟังนะ
จะร้อน อืม
ครับ เอาสำหรับแนวทางตับ
ไม่ต้องทวนหรอกคุณจ๋าไม่ต้องทวนก็ได้รู้แล้วไม่ต้องทวนเราเอาเลขที่ว่าเด่นๆให้เขาไปก็พอ ไม่ต้องทวนเพราะมันออกอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะเพราะเลขผมมันก็มีอยู่
เผื่อเผื่อมันตกเผื่อผมเขียนตก
มันตกก็ไม่เป็นไรมันตกมันก็ถือว่าตัวไม่ออกไอ้ที่ตัวออกก็คือเราพูดกันอยู่นี่
อ่าโอเคนะครับ
<laughs> นะ
มีอยู่สิบสิบสามหางนะครับนี่
เออ เออเด็กเบิ้ลก็สามชุดก็แค่นั้นนะเบิ้ลก็แค่สามชุดมันก็จบแล้วแหละแต่วงเล็บให้ไปนะให้วงเล็บให้ไปก็คือว่าสองเก้ากับห้าเก้านี่เออน่าจะสนใจถ้าเก้ามามันไม่พลาดนะก็เลยเก้าเจ็ดกับ
ครับ มีสิบสามหาง ครับ
ไอ้สองเจ็ดนี่ก็คือจบนี่อยากให้เป็นเลขเด่นไปให้เป็นตัวเด่นไป
ครับโอโอเคนะครับผม
อืม เออขอบใจขอบใจบอก เอฟ ซี นะขอให้เขารวยทุกคนนะเอารวยรวยไปรวยทุกทีเวลาคำพูดว่าเอาให้โชคดีกันไปครับครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ ขอบคุณมากครับผม
เออได้เลยเอา นิดหนึ่งนิดหนึ่งบอกว่าถ้าจะเอาหวยโยนแล้วค่อยค่อยรอหวยใหญ่หรือว่าไอ้หวยเรางวดหน้าเนาะ
ครับผม
ยังมันยังออกอยู่เลยยังไม่อยากจะไปโยนถ้าไปโยนมันจะเสียหวยใหญ่
ครับผม
บางท่านรอจะรอหวยใหญ่ถ้าไปโยนมันผิดพลาดแต่มันหวยใหญ่มันจะสูญเสียเขาก็ให้กันรอตัวนี้ก่อน
ครับผม
ต่อไปถ้าโยนหวยลาวให้คุณตลอดก็ได้อย่างนี้ นะ
ครับ ครับ
<laughs> ครับขอบคุณมาก
ครับ สวัสดีครับ